น้องพ่อก็สิไปน้ำบ่ ได้ไปใส่เลย เออเออเอามันไปน้ำรถลูก เอาหมวกให้มันนะเด้อ เออเออเออเอาซ้ำเลยละค่ะ
พ่นสีไหพี่น้องพ่นสีไห เอาไหที่มันแตก ไหที่ใช้บ่ได้เอามาพ่นไปตกแต่งเนาะ ช่างเพิ่นกำลังพ่น ช่าง บารมีนั่นล่ะ
ไปได้แล้วว่ะ
บ้านนาบารมีนั่นล่ะ
มาเจอ
เพิ่นกำลังพ่นกำลังตกแต่งเพิ่นเป็นช่างเพิ่นเก่งหลายด้านเด้อ อันนี้เป็นสีค่ะสีที่เพิ่นเตรียมไว้แล้วพ่น
เอามันคือเป็นหน้ามันคือแข็งก็เลยก็คือ เอาพี่เนยเทใส่ เอาพี่เนยเทใส่
โอ้ย โอ้ย บ่ได้จักเทื่อดอกคุณจ่าย
คนมาใหม่บ่ทางคุณคนมาใหม่
โอ้ยขิวเด้
คนมาใหม่ คนอันเข้าก็ไม่ว่ามาคนมาเอ็ดเอาคนใหม่ อันก็ นี่น้ำเสือก็ไอ้